เลเวลถัดมาก็คือพระอนาคามี โดยอาคามีเนี่ยก็แปลว่าผู้กลับมาใช่ไหมฮะ อนาคามีเนี่ยจึงมีความหมายตรงข้ามแปลว่าผู้ไม่กลับมาสู่ความเป็นแบบนี้ ในที่นี้เนี่ยหมายถึงไม่กลับมาเกิดในกามภพอีกแล้วนั่นเองครับ โดยพระอนาคามีเนี่ยสามารถละสังโยชน์เบื้องต่ำทั้งห้าได้แล้ว โดยสองตัวที่ละได้เพิ่มเนี่ยก็คือกามราคะกับปฏิฆะ อนาคามีเนี่ยจึงไม่มีอารมณ์ทางเพศและความโกรธแล้ว เหลือแต่เพียงสังโยชน์ห้าตัวหลังเท่านั้นครับ บุคคลที่บรรลุอนาคามีแล้วเมื่อตายไปเนี่ยก็จะไปเกิดที่พรหมชั้นสุทธาวาสซึ่งเป็นแดนอันบริสุทธิ์ที่มีแต่พระอนาคามีและพระอรหันต์เท่านั้น โดยสุทธาวาสพรหมมีห้าชั้นด้วยกันครับได้แก่ หนึ่ง อวิหาแปลว่าเหล่าท่านผู้ไม่เสื่อมไปจากสมบัติของตนหรือว่าผู้ไม่ละไปเร็วผู้คงอยู่นาน เป็นสุทธาวาสพรหมที่มีศรัทธาแก่กล้ากว่าอย่างอื่นนะฮะ โดยมีอายุขัยแห่งพรหมประมาณ หนึ่งพัน มหากัปครับ สอง อัตตปาแปลว่าเหล่าท่านผู้ไม่ทำความเดือดร้อนแก่ใครหรือว่าผู้ไม่เดือดร้อนกับใคร เป็นสุทธาวาสพรหมอนาคามีที่มีวิริยะหรือว่าความเพียรแก่กล้ากว่าอย่างอื่นนะฮะ โดยมีอายุขัยแห่งพรหมประมาณ สองพัน มหากัปครับ สาม สุทัสสาแปลว่าเหล่าท่านผู้งดงามน่าทัศนา เป็นสุทธาวาสพรหมที่มีสติแก่กล้ากว่าอย่างอื่นนะฮะ โดยมีอายุขัยแห่งพรหมประมาณ สี่พัน มหากัปครับ สี่ สุทัสสีแปลว่าเหล่าท่านผู้มองเห็นชัดเจนดี หรือผู้มีทัศนาแจ่มชัด เป็นพรหมที่มีสมาธิแก่กล้ากว่าอย่างอื่นนะฮะ โดยมีอายุแห่งพรหมประมาณ แปดพัน มหากัปแล้วจะปรินิพพานในภพนั้นครับ และห้า อกนิฏฐาเหล่าท่านผู้ไม่มีความด้อยหรือว่าเล็กน้อยกว่าใคร โดยเป็นสุทธาวาสพรหมที่มีปัญญาแก่กล้าที่สุดนะฮะ และเป็นพรหมที่ประเสริฐที่สุดมีอายุแห่งพรหมประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน มหากัปครับ โดยพระอนาคามีเนี่ยจะสมบูรณ์ด้วยศีลและสมาธิ ส่วนปัญญาเนี่ยเลเวลยังไม่ตันนะฮะ เหลือแต่เพียงสังโยชน์เบื้องสูงห้าตัวเท่านั้น ซึ่งบุคคลที่ละสังโยชน์ได้ครบเนี่ยก็คือเลเวลสี่พระอรหันต์นั่นเองครับ ดังนั้นพระอรหันต์จึงจัดว่ามีทั้งศีลสมาธิและปัญญาที่สมบูรณ์ เพราะกิเลสอวิชชาเนี่ยถูกกำจัดสิ้นไปแล้ว และพวกท่านเหล่านั้นเนี่ยจะรู้เองว่าภารกิจของตัวเองเนี่ยจบแล้วชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์สิ้นแล้ว เหลือรอแต่ปรินิพพานเท่านั้นครับ